คิดอยากกินตำบักหุ่งแซ่บแซ่บมาโดนแล้ว ฝาชีก็เป็นมังสวิรัติ ก็เลยไปเอฟปลาแดกเจมาลองเบิ่ง ก่อนอื่นก็ไปหาเลาะเก็บแนวกินจากสวนก่อน บักฟักแม้วเครือนี้ก็ดกคัก แต่เครือเดียวก็เก็บได้เต็มกระบุงกะต่า กระบุงนี่ก็บ่พอใส่ สงสัยอันต่อไปนี่สิให้เพิ่นสานกะทอให้แล้วล่ะ ตอนนี้ต้นไม้ในสวนก็เริ่มออกดอกออกผลแหน่แล้ว เริ่มสิมีอยู่มีกิน เริ่มสิได้แจก เรื่องอาหารการกินนี่ก็ไคแหน่อยู่ บ่ได้เดือดร้อนกับมันปานใด ยิ่งสามีกินมังสวิรัติ มันก็ง่าย พืชผักแนวใดที่เรามักกิน เราก็ซื้อมาปลูกเอา ถึงสิบางต้นรอดบางต้นตาย ได้ผลแหน่บ่ได้ผลแหน่ ปานนั้นเรายังเหลือแจกอยู่เดะ ความสุขของชาวสวนอย่างเราก็คือ การได้แบ่งปันนี่แหละ เราสิได้มิตรภาพกลับมา แค่คิดถึงรอยยิ้มของผู้รับ เราก็มีความสุขแล้วนะ พี่น้องไปลองเบิ่งเด้อ เวลาคิดพ้อไปตำเอาตอนที่เราเอาของไปให้เพิ่น ก็มีความสุขซุเทื่อ มันบ่คือตอนเรากินแซ่บผู้เดียว อันนั้นความสุขมันเกิดขึ้นแป๊บเดียวแล้วมันก็หายไป แต่มีเคล็ดลับความสุขอย่างหนึ่ง ให้อิหยังไผไปก็ตาม อย่าไปคิดหวังผลตอบแทน เพราะมันสิเฮ็ดให้เราเสียใจภายหลัง เราเฮ็ดดีกับไผก็ตาม เพิ่นสิเฮ็ดดีหรือบ่เฮ็ดดีกับเราก็ได้ มันเป็นเรื่องธรรมดา อ้าว มื้อนี้ที่รอคอยก็ได้มาถึงแล้ว ตำบักหุ่ง บักพริก บักเล่น บักนาว บักเขือ โยนมันลงไป ตามด้วยปลาร้าเจที่เพิ่งสั่งได้มา ตามด้วยซีอิ๊วเห็ดหอม แล้วก็บี้บี้บี้ให้น้ำบักเขือเล่นมันออก ลืมไปว่าบักเขือเปราะต้องหั่นใส่ทีหลัง ใส่เส้นบักหุ่ง ผักแป้น แล้วก็ตำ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 ให้มันเข้ากัน อันนี้ไข่เจียวจากคอกเราเอง ตำบักหุ่งจากสวนเราเอง หมกเห็ดจากดงเราเอง หามาสองมื้อสองมื้อก่อน มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน ยำขนมจีนก็มี มังสวิรัติเด้อ แซ่บ ฝากติดตามด้วยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ